โอ้ อาชิ ใผซื้อมาหื้อลูก หื้อป้อจิมก่อน เผื่อเปิ้นใส่สารพิษนะครับ
โอ้โห จะได้อะ
ป้อก็ต้องจิมก่อนกา เผื่อมันมีสารพิษเยียะใด อาชิต๋ายอ่องทำยังไงครับ อาชิลูก ใผซื้อขนมมาหื้อครับ มาหื้อป้อจิมก่อน เผื่อมันมีสารพิษนะ ฮู้ก่อ โอ้ อาลูก กิ๋นได้
ก็ป้อ เหลือแต่อี้กา
ก็เหลือแต่เอี้ยกะครับ บ่มีสารพิษแล้ว กิ๋นเลย งอแง
อ้าว ป้อ
หยังครับ
เอาอาชิจิมก่อน เดี๋ยวมีสารพิษนะ
โอ้ย อันนี้มันไม่มีสารพิษลูก นี่น้ำของพ่อ อย่ามาแย่งพ่อก้า
ก็ป้อ ป้อขี้จุ คนไหนขี้จุ แม่บายก็ขี้จุ
แล้วแม่บายไปขี้จุอะหยังลูกอะ
ก็จุว่าป้อเป๋นคนดีนักกะ ป้อนี่หมอ กลับบ้านดีกว่าไป
มันหมายความว่าอย่างใดวะ